สวัสดีครับ พบกับ Bank พากินเหมือนเดิม วันนี้จะมาปากินอ่า ข้าวยำไก่แซ่บ นี่ครับ นี่เป็นไก่แซ่บ อันนี้เป็นไก่กรอบ ไก่กรอบ แล้วก็ ราดด้วยน้ำแกงเขียวหวาน ลองจิ้มดูครับ ลองจิ้มดู อืม ไก่กรอบครับ ไก่กรอบแล้วก็หอมถึง น้ำของแกงเขียวหวาน ลองจิ้มไก่แซ่บดูก่อน อืม ไก่แซ่บก็แซ่บแซ่บ รวมๆแล้ว ต้องกินรวมกันครับจะอร่อย ถึงจะกลมกล่อม นี่ครับ ไก่แซ่บ กับข้าวสวยร้อนๆ ครับ ราดแกงเขียวหวาน อืม สุดยอดจริงๆ เดี๋ยวจะขอตัวไป ลักกินคนเดียวกัน คำสุดท้ายครับคำสุดท้าย ก่อนจะกินครับนี่ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม YouTube ด้วยครับ อืม กดติดตามด้วย บ๊ายบาย